ดูดวงราศีมังกรรวยไม่รู้ตัว ทองเต็มบ้านปี2507ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตของชาวราศีมังกร จะรวยแบบน่าตกใจ รวยไม่ทันตั้งตัวเงินทองไหลมา ประสบความสำเร็จ ความร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตาปีนี้โดดเด่นอำนาจบารมีวาสนา ด้วยดวงชะตาจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านนี้ดีเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์โดยโชค จะมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีภายในครอบครัวของท่าน ครอบครัวของท่านต้องเป็นธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นควรที่จะต้องจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างระแวดระวังกับคำพูด อ่อนน้อมถ่อมตนเจรจาพาที นะครับยอมได้เป็นยอมนะครับถ้าไม่ยอมอาจจะต้อง เกิดปัญหา รวยไม่รู้ตัวเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะเงินมันเยอะ เงินมันเข้ามาเต็มไปหมดเลย เงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จร่ำรวย ลูกหลานก็มาเต็มไปหมดเช่นเดียวกัน ก็ควรที่ต้องจัดแจงด้วยอำนาจบารมีวาสนา ภาระต่างๆควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา แล้วโชคชะตาของท่านจะพลิกขึ้นมาจากร้ายกลายเป็นดี จะรวยก็รวยยิ่งๆขึ้นไปอีก บุญกุศลอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาเศรษฐีเงินล้านประสบความสำเร็จมีอำนาจ แต่เป็นคนใสสะอาด สมหวังพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านดวงชะตาท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย ดวงสุขเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักหนุนนำดวงชะตาท่านคอยสังเกตดูในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังจัดแจงตามเป็นทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาท่านตกเศรษฐีแต่ท่านก็ต้องคอยระวัง อาจจะมีบริวารคอยหนุนนำดวงชะตาระแวดระวังกับคำพูด เลี้ยงดูผู้คนนะครับตกตำแหน่งเลี้ยงดูครอบครัว อำนาจบารมีวาสนาท่านอาจจะได้เลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข การต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีการต่อรองด้วยการ บนบานศาลกล่าวบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะสมหวังดังใจหมาย แต่ว่าสิ่งที่ท่านได้ไปควรที่จะไปนำพา ไม่ว่าจะเป็นการปลูกบ้านให้พ่อแม่อยู่ นะครับสร้างบ้านให้ลูกหลานนะครับอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อรองให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะครับไม่ใช่เป็นการที่ต่อรองไปทางด้านเรื่องกิเลส กิเลสตัณหาจะนำพาความชิบหาย เรื่องราวร้ายๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปก้ำกาย ระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาถือไม้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีแล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ บุญกุศลวาสนากำลังนำพาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาดวงชะตาของท่านเหมือนกับมีความสดใสร่าเริงเกิดขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาทำจิตใจให้แช่มชื่นเข้าไว้ทำจิตใจให้มีความสุขประสบสำเร็จสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วท่านควรที่จะต้องตั้งอกตั้งใจคิดและระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ชะตาชีวิตของท่านจะน่าตกใจเพราะว่าพลิก ผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี เงินทองจะไหลมาเทมาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา เงินเข้ามาจัดเต็มอำนาจบารมีวาสนา จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เงินทองไหลมาเทมาอาจจะทำให้ท่านรู้สึกตกใจ หดหู่เศร้า เงินเข้าเยอะเกินไปจะทำยังไงดี จะใช้ที่ไหนนะครับหาที่ใช้ก็เหนื่อยเช่นเดียวกัน บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มท่านควรที่จะต้องจัดแจงกับเงินทองของท่าน โชคลาภเงินทองวาสนากำลังจะเข้ามา สิ่งต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงเฮงแสงทางโค้งนะครับเงินไหลลงมาจากฟ้า ฟังดูแล้วอาจจะแปลกแต่บ่งบอกเลยว่าโชคชะตาแบบนี้ท่านควรรับเอาไว้ ความสุขสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จ ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมกับใครบางคน ใครบางคนท่านต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมเป็นอย่างมากที่สุดท่านอย่าใจอ่อน โชคชะตาของท่านต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีและใช้เล่ห์เหลี่ยมอยู่อย่างเทาๆจัดแจงตามแบบแผนประเพณีและความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาแสงสว่างส่องมาที่ตัวท่านแล้ว ความสุขความเจริญความร่ำรวยเงินทองเริ่มจะประเดประดังเข้ามานะครับไหลมาเทมาสังเกตให้ดีมันมีสัญญาณ โชคลาภบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาความเฮงความรวยความปังประสมเร็จ อำนาจราชสีห์บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ทำอะไรก็ใหญ่กว่าเขาได้เปรียบกว่าเขาแต่ว่าต้องใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็น อย่าให้ไฮยีน่าตามไล่กัด เพราะว่าดวงชะตาท่านใหญ่ก็ต้องมีคนที่เจ้าเล่ห์เพทุบาย นะครับตัวเล็กจะทำร้ายเขาก็ทำไม่ได้ พยายามเหยียบย่ำกลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องหลีกหนีไปให้ไกล เพราะว่าอำนาจบารมีวาสนาท่านมีไม่ใช่ไม่มี ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรถใหม่ป้ายแดง นะครับโชคลาภเงินทองนะครับ มีบารมีวาสนาแล้วควรที่จะต้องจัดแจงสร้างบารมี ครับทำให้คนมีแต่คนรักไม่มีคนเกลียด ครับตามแต่คุณงามความดีจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างและดวงชะตาท่านจะเปิด ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์เดินทางนะครับพูดคุยเจรจารับทรัพย์เงินทองกลับเข้ามานะครับเข้ามาในบ้านทำให้บ้านครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขใช้หนี้ใช้สินหมดหนี้หมดสิน ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับ เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาการสับสนมึนงงเกิดขึ้นทำให้ท่านรู้สึกว่าฉันควรที่จะต้องทำอย่างไร ปรับเปลี่ยนในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาอาจจะทำให้ท่านอึดอัดกับปัญหาต่างๆแล้วถึงขั้น เราเรียกว่า เข้าโรงพยาบาลกันเลยอะทีนี้นะครับเราเรียกว่าเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ว่าอย่าไปใส่ใจเพราะว่าท่านสามารถคุมได้ดีอยู่แล้ว ด้วยบุญกุศลวาสนา จะทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย แต่ปัญหาทางด้านเรื่องความรักก็ต้องรีบเคลียร์ รีบปรับปรุงแก้ไข เข้าใจกันให้ง่ายที่สุดครับสิ่งไหนยอมได้ก็ต้องยอม ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเอาแน่เอานอนไม่ได้ ความสุขสมหวังดังใจหมายจะเข้ามา แต่ยังไงก็แล้วแต่จะรวยไม่รู้ตัว ความสุขสมหวังดังใจหมายเข้ามาเอาแน่เอานอนไม่ได้ก็คือความแน่นอนในความรวย เกิดขึ้นในโชคชะตาเราไม่ได้อวยเราไม่ได้สนใจแต่ในโชคชะตาเรามาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ความสุขสมหวังดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเดอะสตาร์ นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะโยกย้ายไปถึงจากแดนไกล ผู้คนจากแดนไกลหรือว่าท่านที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งมังค่าหรือว่าจะเป็นใครนะครับอาจจะนำพาโชคลาภให้แก่ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออเดอร์ใหญ่ Big Order ท่านจะได้เจอออเดอร์ใหญ่ครั้งใหญ่ในครั้งนี้ โอกาสเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายดวงชะตาบุญกุศลจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านส่งผลให้ครอบครัวของท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทุกคนจะมีความแช่มชื่นแจกเงินจับจ่ายกับผู้พี่น้องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกชายของท่านลูกสาวของท่านหรือว่าแฟนของท่านนะครับจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายดวงชะตาตกตำแหน่งดวงดาวนะครับเหมือนกับดวงดาวกำลังจะพุ่งไม่ใช่ดาวตกนะครับแต่ว่าเป็นดาวพุ่งดาวพุ่งขึ้นทะยานขึ้นฟ้าทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายสุขสกาวบนแสงสว่างนะครับแสงสว่างจะส่องลงมาพระสุธาทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาจะตกตำแหน่งบุญบุญกุศลวาสนาทำอะไรก็ประสบเร็จไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งนะครับผมมีการเขาเรียกว่าก้าวกระโดดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเจริญรุ่งเรืองนะครับจนทำให้ท่านรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ต่อจากนี้ไปดวงชะตาที่ท่านตกย่ำแย่นะครับกำลังที่จะเป็นท่อนไม้แห้ง ท่อนไม้แห้งนั้นกำลังจะมีโดนน้ำเข้ามาชำโลมนะครับจะมีดอกไม้ขึ้นมางอกงามทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นสมหวังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับไม้แห้ง นะครับกำลังจะผลิบาน นะครับผมน้ำกำลังพัดเข้ามาแล้วช่วงฤดูฝนกำลังเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นรีบโกยได้รีบโกยเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินบุญกุศลวาสนาอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาโชคชะตาของท่านอยู่ในตำแหน่งชะตาชีวิตที่ดี อำนาจบารมีวาสนาอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีแต่ว่ามีเรื่องที่จะต้องประหัตประหารต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ควรจะยุ่ง ในช่วงชะตาบางครั้งท่านควรที่จะต้องระแวดระวังมันไม่ใช่เรื่องของท่านท่านก็อย่าไปยุ่ง นะครับผมปัญหาต่างๆนะครับเกิดขึ้นในช่วงชะตาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาใครบางคนจะพาเข้ามานะครับผมจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับผมท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆมีใครมามอบเงินให้มีใครจะมาเข้ามาเจรจาต่อรองเกิดความมั่นคงมันไม่มั่นคงสักทีหรือว่าอะไรสักทีสักอย่างทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ รู้สึกแห้งเหี่ยวแต่ว่าในโชคชะตาจะรวยขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว รวยท่าทีกระดานหันเปลี่ยนแปลงอย่างพัฒนาอย่างก้าวกระโดดและจริงจังรวยจริงรวยจังเกิดขึ้นในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินของท่านจะเกิดขึ้น ดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปรผันไปรับทรัพย์โชคลาภเงินทองเข้ามาไม่ขาดนะครับ9 งวดติดก็ได้ เฮงๆรวยๆเกิดขึ้นในโชคชะตาใครบางคนจะเข้ามาในชะตาชีวิตในช่วงชะตานี้นะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านควรที่จะต้อง ดูแลหัวใจของคนคนนั้นให้ดีนะครับในชะตารวยไม่รู้ตัวก็ต้องระแวดระวังนะครับมันมีข่าวดีและข่าวร้ายปะสมปะปนกันไป นะครับด้านบวกให้สังเกตทางพลังทางด้านบวกให้ดีนะครับด้านลบให้สังเกตพลังทางด้านลบให้ดีเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะทำให้ท่านรู้สึกติดติดขัดขัดถ้าท่านรู้ว่ามันเป็นพลังด้านลบยังไปรับเข้าไปอีก นะผมอาจจะทำให้ชีวิตของท่านย่ำแย่ ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้านะครับหนุ่มสาวต่างๆเข้ามารุมเร้าอาจจะได้ขอเบอร์กันช่วงชะตาช่วงนี้จะมีการแลกเปลี่ยนชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีทางด้านเรื่องความรัก จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างจะสมหวังดังใจหมาย ช่วงชะตาบทจะรวยใครก็หยุดไม่อยู่อำนาจบารมีวาสนาใครบางคนจะนำพาโชคลาภเงินทองมาให้แก่ปีนี้เพราะฉะนั้นตั้งหน้าตั้งตารอ ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาท่านเปิดแล้วครับเป็นเศรษฐีเงินล้าน ก็รอดูนะครับด้วยอำนาจราศีมังกร ไม่มีใครที่เกิดมังกรและไม่รวย ด้วยมังกรที่มีอำนาจบารมีวาสนา นะครับมังกรมังกรมังกรทอง มีเงินมีทองตลอดปีใครได้ลูกชายลูกจะโชคดีมีสง่าราศีมังกรใครก็อยากเกิดราศีนี้ทั้งปีทั้งสัตว์ด้วย ครับสุขสมสมหวังครับสวัสดีครับ